ความอิจฉาเป็นหนึ่งในกิเลสที่พระพุทธเจ้าตรงเตือนใจเราไว้ว่าเป็นอารมณ์ที่ส่งผลให้จิตใจไม่สงบและเกิดทุกข์ได้ง่าย ในพระไตรปิฎกมีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเห็นสาวกคนหนึ่งเกิดความอิจฉาเมื่อเห็นความสำเร็จของเพื่อน จึงทรงสอนให้เปลี่ยนความอิจฉาเป็นแรงบันดาลใจ โดยการพัฒนาตนเองไม่ใช่การเบียดเบียนผู้อื่น ความอิจฉาคือไฟที่ถ้าไม่รู้จักดับก็จะเผาจิตใจเราให้กลายเป็นความทุกข์ ความหมายที่พระพุทธเจ้าตรงเน้นย้ำ คือให้ใช้ความอิจฉาเป็นตัวจุดประกาย ให้ตั้งใจศึกษาธรรมะ ฝึกหัดจิตใจ และทำความดีเพิ่มขึ้น เพื่อก้าวผ่านอุปสรรคนี้ไปได้ การมองเห็นคู่แข่งหรือผู้ที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพียงต้นเหตุของความริษยา แต่เป็นโอกาสที่ดีในการเติบโต การพยายามเปลี่ยนความรู้สึกนี้ให้อยู่ในทางที่ถูกต้อง จะนำมาซึ่งความสงบและความสุขที่แท้จริง การใช้ธรรมะง่ายๆใน 3 นาทีนี้ ช่วยให้จิตใจได้หยุดคิดและไตร่ตรองความรู้สึกภายใน การปล่อยวางความอิจฉาและเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจ คือหนทางหนึ่งที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น และอยู่กับผู้อื่นด้วยความเมตตากรุณาอย่างแท้จริง